ฟ้าทะลายโจรก็เช่นกันครับถ้ากินแบบเข้มข้นอาจจะกินเม็ดน้อยๆหรือกินปริมาณเล็กนิดเดียวก็ได้ผลเร็วแต่กินไปเรื่อยๆมันร่างกายมันชิน มันเหมือนเราต้องถูกฉีดกระตุ้นบ่อยๆครับ ขิงน้ำขิงแล้วก็ตัว ฟ้าทะลายโจรเนี่ยถามว่ากินควบได้กินควบคุมได้แล้วก็ แนะนำให้นะครับกินฟ้าทะลายโจรมากกว่าถ้าสมมุติเรารู้สึกร้อนหรือเป็นไข้เพราะน้ำขิงเนี่ยจริงตัวมันเองเนี่ยช่วยกระจายให้ลมเคลื่อนแล้วก็ช่วยเขาเรียกเจริญอากาศธาตุทำให้มันโล่งอ่ะแต่ถ้าขิงมากเกินไปมันจะร้อนนะครับ ก็แนะนำให้กลายเป็น คืออันนี้สัดส่วนคร่าวๆนะครับหมอไลท์เนี่ยหมอไม่ได้ดูแบบเฉพาะบุคคลนะจริงๆมันต้อง personalize นะว่าออกแบบยาให้เฉพาะคนเฉพาะครั้งแล้วก็ดูตามธาตุนะครับ ถ้าใครที่ต้องการปรึกษาก็ทักมาทางไลน์ทางแชทหรือว่าโทรมาที่หน้าสมดุลได้แต่ตอบแบบเบื้องต้นคือ ควรจะกินตัวฟ้าทะลายโจรหรือยาที่มีออกไปทางขมออกไปทางเย็นเนี่ยอย่างน้อยคือ3ส่วน3ส่วนคือปริมาณหรือว่าสัดส่วนอ่ะ3แล้วยาพวกขับลมหรือยาพวกแบบออกไปทางหอมร้อนไม่ได้เย็นเกินเนี่ย2ส่วน อีก1ส่วนสำหรับพวกเปรี้ยวหรือพวกแบบฉ่ำให้มันชื่นออกมา ยกเว้นคนที่แบบทุนเดิมแห้งอันนี้พูดเป็นท่าเลยนะ ถ้าไฟมากเน้นเรื่องขมเย็นจืด เห็นไหมอันนี้ทันไหมครับ เราเอาตัวรสชาติมาเป็นตัวบอกธาตุเพื่อให้หาสรรพคุณ คนที่ฟังอยู่เนี่ย ถ้ามีความสงสัยรสไหนไม่ทันนะครับพิมพ์มาหรือยกมือได้เลยนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสากลที่สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตแต่ไม่ค่อยมีคนสอนกันนะครับ จำในสรรพคุณเห็นไหมก็เลยมีทางตัน ถ้าต้องการลดไฟที่มากเกินไปขม เย็นหรือพวกตระกูลจืดเห็นไหมที่หมอพูดไปไฟจนขมเย็นช่วยได้ แต่ไฟตัวเดียวไม่พอไฟน้อยไฟมากเกินไฟลดเกินไปกลายเป็นเย็นเกินพอเย็นเกินลมไม่เดินน้ำก็หนืดข้น เราต้องมีการปรับลมก็พูดไปทางหอมร้อนเผ็ดร้อนนะครับ สองนะ สามเปรี้ยว พูดผิดน้ำต้องอยากให้ฟองเปรี้ยวหวานฉ่ำน้ำ ได้แล้วนะ3ตัวนะขมเย็นจืด ช่วยเรื่องไฟ เผ็ดร้อนหอมร้อนให้เคลื่อนที่หมอพูดไปทำให้ลมเคลื่อนเห็นไหมไฟอุ่นพอดีลมเคลื่อนน้ำชุ่มเปรี้ยวหวานฉ่ำน้ำต่อไปดินเนี่ยดินให้มันกระชับกระฉับกระเฉงก็พวกออกไปทางฝาดๆเช่นเนี่ยสมอมะขามป้อม แล้วก็ จริงๆตัวที่ อย่างใบมะยมอย่างเงี้ยก็มีความฝาดๆอ่อนๆหรือใบมะกอกอย่างเงี้ยฝาดออกเปรี้ยวนะครับก็ช่วยได้แล้วก็มีพวกเกลือที่ทำให้เค็มเพื่อให้มันแบบเหมือนกับดินมันกระชับแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อด้วย ตัวนี้ก็ได้ครับตัว น้ำผึ้งผสมมะนาวน้ำผึ้งก็มีความหวานๆฝาดๆเห็นไหมครับ keyword คือดินคายลมเคลื่อนไฟอุ่นกระจายน้ำชุ่มไหลเวียนครบ ที่สำคัญเลยนะครับคือ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรดีแค่ไหน นี่ฮะอย่างที่หมอบอกหมอมีผลิตยาที่หลายเป็นมีเยอะมากนะครับหลายตำรับมาก หมอไม่มีตัวไหนนะครับที่หมอเลือกใช้แบบเดี่ยว เพราะอะไรครับเพราะว่าแบบเดี่ยวเนี่ยมันออกฤทธิ์ทางเดียวเช่นที่หมอบอกฟ้าทะลายโจร มันดี มันแล้วขมเย็นแต่ว่าถ้าเรากินขมเย็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยความร้อนมันคุมไม่อยู่มันก็ตกมันก็เย็นเกิน เหมือนกระชายขาวเหมือนขิงเหมือน ตัว ต่อ ให้กินโสมตังกุยหรือว่าที่หมอเจอนะหิลินจือเนี่ยกินไปนานร้อนเกินนะครับ ไม่ร้อนเกินก็เย็นเกินหรือไม่ก็กลายเป็นน้ำแห้งไปเลย ดังนั้นคำตอบที่สำคัญคืออันหนึ่งครับกินเป็นตำรับถามว่าตำรับแบบไหนก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์เพราะว่าต้องดูที่เหมาะสมอย่างที่หมอบอกเนี่ยจะเป็นยาผงเป็นแคปซูลเป็นน้ำสกัดหรือเนี่ยครับอย่างสเปรย์เนี่ย ที่เขาคิดกันนะครับน้ำยานางน้ำอะไรหมอก็ ไม่ได้เอามาใช้แค่ ตัวเดียวนะครับหมอใช้สมุนไพรหลายๆตัวผสมกันเหมือนกันทุกตัวครับยาภายนอกก็เช่นกันนะครับ อย่างเนี้ยเป็นยาหม่อง หมอเรียกว่ายาหม่องขี้ผึ้งกระจายลมไฟคลายเส้นข้อหมอก็ไม่ได้กินไม่ได้ใช้แค่พวกแก้ข้อนะครับหมอก็ใช้หลายตัวผสมกันดังนั้นคำตอบสำคัญคือ1คือใช้ เป็นตำรับถ้ารู้หลักการตั้งยานะครับมันจะมียาหลักยารองยาคุมยาคุมคือคุมให้มันพอดีแล้วก็ยาช่วยยาเสริมแล้วถ้าเป็นยาต้มยังมีแต่งกลิ่นแต่งรสด้วยนะครับ แต่งสีด้วยเอาให้สวยเลยแต่ว่าถ้าเป็นแคปซูลก็อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ ยาผงหมอก็แต่งนะครับแต่งให้มันมีรสชาติ ในทางหอม เย็นชื่นใจแล้วก็รสชาติออกไปทางทานง่ายนะครับ โอเคนะยาน้ำสกัดนี่ก็แต่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้เคมีนะครับใช้สมุนไพรเนี่ยเช่นใบเตยเช่นแกควยเช่นตัวชะเอมะตูมเนี่ยรสชาติดีหอมด้วยนะครับ ต่อไป ระหว่างยาสกัดกับตัว เรียกว่าสารสกัดแล้วกันเนาะกับตัวยาเดี่ยวที่เอามาบดผงหยาบ ถ้าไปดูในอินเทอร์เน็ตนะครับมีเป็นมหากาพย์นะครับเขาเอามา vs กันผงหยาบ vs กับสารสกัด andrographolide ที่เป็นเข้มข้นบางคนก็บอกว่าไม่อยากกินยาเยอะอยากกินเม็ดเล็กๆอ่ะ มีหมอเจอมาหลายปีเนี่ยคนปัจจุบันชอบง่ายเร็ว แล้วก็สำเร็จรูปแล้วอาจจะชอบคุ้มค่าชอบประหยัดด้วยนะแต่พบว่าอะไรครับพบว่าถ้าเรากินแบบนี้ครับ การเอามากินเป็นสกัดเนี่ยครับ มันผ่านกระบวนการเคมีนะครับกว่ามันจะสกัดได้ แล้วสารสำคัญที่มีฤทธิ์ทางเดี่ยวเนี่ยบางทีมัน กลายเป็นให้ผลทางเคมีคือมันพุ่งตรงแบบเหมือนกับกระตุ้นเกินไป มันก็เลยมีผลต่อตับถูกไหมครับเพราะว่าตับต้องใช้กระบวนการในการขับกระบวนการทางเคมีแล้วก็มันออกฤทธิ์เหมือนคล้ายๆเรากินกาแฟที่เข้มข้นอ่ะบ่อยๆเนี่ยเราก็ติดกาแฟนะครับบางคนกินกาแฟพอจะกระชุ่มกระชวยแต่กินกาแฟเข้มเข้มเข้มข้นข้นข้นสุดท้ายไฟขึ้น หลายคนมาหาหมอเพราะร้อนในจากกาแฟนี่แหละครับพอหยุดกาแฟปุ๊บเป็นยังไงครับ มีอาการเบลอปวดหัวใจสั่นหรือบางทีกลายเป็นนอนไม่ค่อยดี ฟ้าทะลายโจรก็เช่นกันครับถ้ากินแบบเข้มข้นอาจจะกินเม็ดน้อยๆหรือกินปริมาณเล็กนิดเดียวก็ได้ผลเร็วแต่กินไปเรื่อยๆมันร่างกายมันชินมันเหมือนเราต้องถูกฉีดกระตุ้นบ่อยๆครับสุดท้ายคือ1คือมันชินจนทำงานเองไม่ได้ภูมิคุ้มกันมันอ่อนแอ2คือตับมีปัญหา3คืออะไรครับมันทำให้ร้อนเกิน เหมือนร้อนเย็นตีกันนะครับ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำ นกยกเว้นไม่มีทางเลือกนะครับก็กินเป็นครั้งเป็นคราวได้แต่ถ้าจะกินแบบอย่างน้อยกินสมุนไพรเดี่ยวแบบกินเป็นบดผงดีกว่า แล้วก็พอพูดเรื่องเนี้ยมันมี กระบวนทัศน์อันนึงเขาเรียกว่าพึ่งตนเองกับทุนนิยม หมอพูดก็พยายามระวังตัวนะครับไม่พูดอ้างอิงนะครับว่าเป็นบริษัทไหนแต่ บริษัทที่ เอาไปผ่านกระบวนการสกัดที่ดีแค่ไหนแล้วเขาจดทะเบียนมูลค่ายาตัวนั้นมักจะสูงเพราะมันต้องผ่านการ มันต้องผ่านการกระทำอ่ะโดยใช้ทุนเยอะ ซึ่งต่างกับชาวบ้านที่เนี่ยปลูกฟ้าทะลายโจรนะครับ หมอเพิ่งให้คนไปเอาไปเพาะต่อ คืออะไรครับ เมล็ดเอามาหย่อนก็ขึ้นเอาต้นเนี่ยครับ เข้าใจว่าปลูกแป๊บเดียวขึ้นเลยนะครับแบบงอกงามใหญ่โตเนี่ยปลูกไว้นะครับแต่ต้องใช้เวลานะคือมันไม่ได้แบบหย่อนปุ๊บขึ้นปั๊บมันไม่เหมือนกับซื้อมาแล้วได้กินเลย อันนี้ครับไม่ต้องไปสกัดให้ยุ่งยากเอาไปตากแห้งบดเป็นผงก็ได้เอาไปทำอะไรต่อครับเอาไปต้มดื่มก็ได้เคี้ยวสดเลยก็ได้ กลับได้ผลเหมือนกันนะครับแต่หมอก็จะไม่แนะนำเท่ากินเป็นตำรับรวมกันเอาหลายๆตัวมาผสมกันเนาะ ผสมกันผสมกันผสมกันนะครับ จะแนะนำแบบนี้มากกว่าดังนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ภูมิปัญญาไทยพึ่งตนเองได้เราต้องบอกว่าเราโชคดีกว่าต่างประเทศเยอะครับ เนี่ย ลงดินไปถ้าดินเราไม่ได้แย่มากขนาดนั้นก็ขึ้นครับฟ้าทะลายโจรเป็นต้นที่ขึ้นง่ายไม่ได้ยากเลย ถูกไหมครับ ทางนั้นเรียงลำดับให้นะครับเป็นตำรับได้ผลดีครอบคลุมองค์รวมยั่งยืนกว่ากินเดี่ยวๆก็ดีมันก็ถือว่าเป็นสมุนไพรเป็นธรรมชาติก็ยังดีแต่ว่ามันก็มีข้อควรระวังว่าอย่าไปเดี่ยวเกินเดี๋ยวเย็น แต่ถ้ากินเป็นกระบวนการสกัดอาจจะน้อยๆแต่มีผลทำให้เกิดมีปัญหาได้ตามที่เขา กลัวน่ะระวังจะมีผลฤทธิ์แรงเกินมีตับมีปัญหาหรือแม้กระทั่งแบบมันก็ต้นทุนสูงกว่านะเอาถ้าพูดจริงสูงราคาสูงกว่า